สวัสดีค่ะ ฟางจากช่อง Lady Fang นะคะ คลิปนี้อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมมาหัวยุ่งแบบนี้ เพราะว่าคลิปนี้จะมารีวิว เครื่องหนีบผมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีมากๆ อยากจะมาบอกต่อป้ายยาเพื่อนๆมากๆเผื่อใครที่กำลังหาเครื่องหนีบผมดีๆอยู่นะ อยากให้ดูคลิปนี้อยากให้โดนป้ายยามากๆ จริงๆ นั่นก็คือเครื่องหนีบผมบราซิล Max Temp ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่แบบเออเคยแบบดู TikTok อะไรเงี้ย ตัวนี้เขาจะดังมากๆเลยนะ เราจะรู้จักกันว่าเครื่องหนีบผมบราซิล เครื่องหนีบผมบราซิลเนาะ ซึ่งฟางอ่ะโดนคุณดาวนะคะ ตกมาโดนป้ายยามาจากคุณดาว เห็นคุณดาวใช้แล้วแบบชอบมากค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสองขนาด จะมีอีกตัวหนึ่งเล็กขนาดเล็กกว่านี้เนาะ แต่ว่าของฟางอาจจะเป็นตัวขนาดใหญ่ เพราะว่าผมของฟางอ่ะค่อนข้างยาวแล้วนะคะ ตัวนี้ฟางได้มาในราคาเลขกลมๆนะ พันห้า พันห้ามีทอนนะคะ แต่บอกเลยว่าเป็นเครื่องหนีบผมที่แบบซื้อตัวเดียวจบ ไม่ต้องไปซื้อตัวไหนต่อเลย เพราะมันสามารถแบบว่าหนีบผมตรงก็ได้ แล้วก็ม้วนลอนได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็คือกล่องของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แพ็กเกจคือแบบมาแบบหรูหรามากอะและนี่เปิดออกมาฝาแบบนี้ฟางอ่ะใช้เครื่องหนีบตัวนี้มาเป็นเดือนแล้วนะ แล้วก็เคยลงรีวิวไปใน TikTok แล้วด้วย แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาลงคลิปใน YouTube นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผมตรง ผมหยักศก ผมหยิกมากนะ ก็เนี่ยตัวกล่องของเขาก็จะมาแบบนี้เลย มันจะมีตัวเครื่องอะอยู่ข้างในนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ นี่เขาจะมาเป็นตัวเครื่องแบบนี้เลย จะมีแบบกระเป๋ากันความร้อนให้ด้วย เผื่อเวลาที่แบบเราพกพาอะไรเงี้ยก็คือสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นใบ เหมือนแบบใบรับประกันสินค้าเนาะ ซึ่งสินค้าของเขาก็ มีรับประกันสินค้าให้ด้วยนะคะ ก็หนึ่งปีนะที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน อันนี้ก็คือฟางเอาใส่ไปในกระเป๋าที่เขาแถมมาให้แล้วนะคะ ก่อนจะไปดูตัวเครื่องให้ดูกระเป๋าแถมก่อน ให้ดูคุณภาพของกระเป๋าก่อน ความคุ้มค่าแบบคุ้มไปไหนอะ นี่เป็นกระเป๋าแบบกันความร้อนนะทุกคนจะมีแผ่นกันความร้อนเอาไว้ให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่พวก เราจะใส่พวกหวีพวกกิฟอะไรแบบนี้ก็คือได้หมดเลย คือเวลาที่เราเดินทางหรือว่าเหมือนฟังปกติแบบไม่ได้แบบอยู่บ้านอะไรแบบนี้ เวลาที่เราใช้เครื่องหนีบผมอะพอเราใช้เสร็จปุ๊บเราจะต้องรอให้มันหายร้อนเราถึงจะจัดเก็บได้ใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเหมือนเวลาเราแบบเดินทางไปไหนก็คือใช้ปุ๊บก็สามารถเก็บไว้ในกระเป๋านี้ได้เลย เนี่ยแค่กระเป๋าก็แบบเออมีความคุ้มค่าแล้ว ซิปอะไรของเขาทำมาดีมากวัสดุ ดีหมด ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าเออใช้งานไปแล้วให้ดูสายไฟของเขานะ สายของเขาเป็นสายที่ยาวนะคะเป็นสายที่ยาวซึ่งมันสะดวกสำหรับเรามากๆเป็นสายที่ยาวแล้วก็คุณภาพสายดีด้วยนะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจับแล้วมันจะช็อตสายจะไหม้อะไรอย่างนี้เนาะความปลอดภัยของเขาค่อนข้างดีเลยตัวนี่หัวปลั๊กตัวสายคือดีมากแล้วก็ตัวเครื่องนะคะนี่หมุนได้รอบอย่างที่บอกว่าสามารถม้วนหล่อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นหมดกังวลว่าสายมันจะพันกันอะไรอย่างนี้นะม้วนได้ด้วยแล้วก็นี่ค่ะมันมีตัวล็อกเครื่องด้วยเห็นไหมเครื่องมันจะแบบประกบติดกันแบบนี้เห็นปะเพราะว่าตรงนี้มันมีตัวล็อกค่ะทุกคนซึ่งเราสามารถหมุนได้นี่พอหมุนปุ๊บมันก็จะอ้าออกแบบนี้ แล้วถ้าเราจะจัดเก็บก็หมุนปิดเห็นไหม คือดีมาก ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้จะมีสองรุ่นจะมีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยจะหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนของฟางเนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะตัวหน้ากว้างเนี่ยเห็นปะ นี่แบบนี้เลยตัวแผ่นหนีบของเขานะคะจะเป็นไทเทเนียมดำเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งตัวไทเทเนียมเนี้ยจะทำให้ผมของเราเวลาหนีบเนี่ยมันจะเรียบลื่นลดการเกิดไฟฟ้าสถิตได้ช่วยล็อกความชุ่มชื้นของผมเรานะคะไม่ให้ผมของเราเนี่ยแห้งเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยเพิ่มความเงางามให้กับผมเราด้วยค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราลองหนีบให้ดูกันเลยนะคะก็คือ วิอ่าตรงนี้นะคะจะเป็น ตัวหมุนเนาะเราจะไว้หมุนปรับอุณหภูมิซึ่งมันจะมีจอแสดงให้อยู่ตรงนี้นะคะวิธีการเปิดใช้งานของเราก็คือแค่กดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ นี่เห็นไหมก็จะมีให้เลยนะคะจะขึ้นเลยว่าเปิดอันนี้ก็คืออุณหภูมิที่ฟางปรับไว้เมื่อกี้มันหนึ่งร้อยเก้าสิบเราก็จะรอให้เครื่องร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะวิ่งตรงนี้แป๊บหนึ่งไม่นาน ตัวนี้สามารถปรับอุณหภูมินะคะได้ถึงสองร้อยห้าสิบองศาเลยแต่เวลาฟางใช้หนีบผมจะใช้อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าสองร้อยเท่านั้นนะคะเนี่ยเห็นไหมความร้อนมันก็จะคงที่ประมาณนี้ก็คือเราสามารถเริ่มหนีบได้แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้มันมีระบบแบบว่าตัดไฟอัตโนมัติให้ด้วยนะคะก็คือหกสิบนาทีเนาะถ้าไม่มีการใช้งานเนี่ยตัวเครื่องก็จะตัดไฟแบบอัตโนมัติให้เลย แล้วก็นี่ก็คือสภาพผมของฟางนะคะฟางจะเป็นคนที่แบบว่าผมมันไม่ได้แบบหยิกมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันฟู มากๆแล้วก็ดูแบบแห้งกร้านอะไรแบบเนี้ยปกติฟางจะยืดปีละครั้งนะคะแต่ว่าเนี่ยก็คืออยากถอยห่างจากการยืดแล้วอะด้วยความที่เรายืดมาทุกปีแล้วแบบ เรารู้สึกว่าเราอยากหยุดแล้วนะคะก็เลยเออหาที่หนีบดีๆนิดนึงก็ใช้มา ส่วนมากจะไม่ดูรีวิวแบบเยอะมากๆกว่าจะซื้อสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใช้แล้วก็คือถ้าถูกใจก็คือใช้นานเครื่องหนีบเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนก่อนหน้านี้ก็จะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นซูเปอร์วีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนแบบดูรีวิวตัวนี้ดูมาเยอะๆก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ยชอบเนี่ยก็เลยมาทำคลิปเดี๋ยวจะหนีบให้ดู เดี๋ยวจะหนีบให้ดูช่วงหน้าก่อนก็แล้วกันนะคะถ้าถามว่าทำไมฟางไม่แบ่งผมเป็นช่อเป็นช่ออะไรเงี้ยก็คือเครื่องหนีบอ่ะมันเป็นตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ฟางแบบไม่ได้ต้องการให้ผมมันตรงทื่ออะไรขนาดนั้นไม่ได้อยากจะเน้นแบบย้ำๆอะไรเงี้ยนะ ก็คือจะไม่มีการแบ่งผมนะคะ แล้วก็มันช่วยประหยัดเวลามากๆด้วยตัวนี้ เพราะว่าเราสามารถหนีบได้เลยตอนที่ผมของเราอ่ะหมาดๆอยู่ เราไม่ต้องรอให้แห้งสนิท อันนี้มันเป็นอะไรที่ช่วยประหยัดเวลามากๆ และเวลาที่ผมเราหมาดๆแล้วเรามาหนีบแบบเครื่องหนีบตัวนี้มันไม่ได้ทำให้ผมเราเสียเลยนะ เออ ก็คือเวลาฟางใช้ฟางก็จะแบบไม่ต้องแบ่งแล้วเป็นช่อ เพราะหน้าของเขาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว ก็คือจับลงไปได้เลยแบบนี้ แล้วก็ลืดลงมา อ่า เห็นไหมทุกคน อ้าว ให้ดูความดูใกล้ๆ ระหว่างตรงนี้ที่ยังไม่หนีบ แล้วก็ตรงนี้ที่หนีบไปหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะคะ ดู เห็นไหม อันนี้จะมีความเงาขึ้นมาแล้วนะ แต่อันนี้ยังมีความกระด้างเป็นไม้กวาดอยู่ แล้วก็นี่ เนี่ย เห็นไหมทุกคน เครื่องหนีบแบบลื่นปลื้ดเลยอ่ะ ไม่มีแบบว่า ล้างผมหรือว่ากระชากผมอะไรเงี้ย ไม่มีเลย ลื่นลงมาเลย ไปต่อเรื่อยๆเลย เร็วๆเลย ปึ๊บ เห็นไหมทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูปลายผมนะ ปิดเกล็ดผมได้ดีมาก เห็นไหม แล้วก็ผมมันดูแบบเงาขึ้นเลยอ่ะ มันดูไม่แห้ง แล้วตัวเครื่องเวลาหนีบเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ เหม็นไหม้หรือว่าอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่มีเครื่องหนีบตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดเวลามากๆ แล้วฟางเองอ่ะเป็นคนที่แบบหัวมันไวมากๆ ก็คือสระผมบ่อยมากเลย อย่างน้อยก็คือวันเว้นวันเลย แต่หลังๆมาก็จะเป็นแบบสองวันครั้งเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบจะหนีบต้องจัดผมตลอดเวลา ต้องหนีบผมทุกวัน ได้เครื่องหนีบมาก็ตัวนี้มาก็คือแบบ ชอบมาก มันไปช่วยประหยัดเวลามากจริงๆ แล้วด้วยความที่มันใช้งานง่ายอ่ะ เราหนีบแบบลวกๆไปไวๆอะไรเงี้ย ผมเราก็ลงแล้ว ผมเราก็หายฟูแล้ว ไม่เป็นไม้กวาดแล้วอะไรเงี้ย ดีมากจากปกติเวลาที่เราใช้เครื่องหนีบผมอ่ะ เราจะต้องมานั่งแบ่งชง แบ่งช่อใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆหนีบ ค่อยๆย้ำลงไปทีละนิดอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเสียเวลามากๆเลยพูดจริง นี่สามารถทำได้หมดเลย ส่วนใครนะคะที่จะยกโคนอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ผมสั้นอะไรอย่างงี้เนาะ ฟางแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวหน้ากว้าง หนึ่งจุดสองห้า นะคะ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวเล็กน่าจะเหมาะกับผมสั้นมากกว่า แต่ถ้าใครที่มีผมยาวแบบฟางอะไรเงี้ย ก็คือใช้ตัวหน้าใหญ่ไปเลย ประหยัดเวลาโคตรๆ นี่เห็นไหม แป๊บเดียวอะ คือเอาผมลงได้เลยปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่คือถ้าเป็นภาษาบ้านฟางนะ ถ้าเป็นแม่บอกก็คืออีเนี่ยหนีบลวกๆ เห็นปะขนาดหนีบลวกๆอ่ะมันยังแบบเอาผมลงได้ขนาดนี้เลยทุกคนดู เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องไปย้ำไปเน้นอะไรมันมากให้วุ่นวาย แค่นี้ทุกคนดู เดี๋ยวให้ดู อุ้ยเสียงดัง ให้ดูชัดๆนะคะ สองข้าง ด้านนี้ยังมีความฟูเป็นไม้กวาดอยู่ แต่ว่าด้านเนี้ยเป็นทรงแล้ว แล้วก็ผมมีความเรียบลื่นมาก ดู อย่างก็ออกจากร้านมา เห็นปะ มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกันอีกข้างหนึ่งเห็นไหม นี่ ไอ้ตรงเนี้ย มีใครมีปัญหาเหมือนฟางบ้างแบบ เนี่ย ไอ้ช่วงบริเวณเนี้ยมันจะมีปัญหามากๆเลย ก็คือไม่ว่าจะฝนตกอากาศเหนียวหรือว่าร้อนเหงื่อแตกอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยจะหยิกก่อน ก่อนเพื่อนเลย จริงๆ นี่ ตัวเครื่องอ่ะมันไม่ได้ร้อนมากนะ ถ้าใครที่เป็นสายหนีบผมอยู่แล้วน่าจะทนได้อยู่ มา ต่อ ปึ๊บ เห็นไหมทุกคน มันไม่มีกลิ่นไหม้ ไม่มีการกระชากผม ผมไม่มีการร่วงอะไรเลย เนี่ยคือดีมาก เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ คนที่แบบหนีบไม่เป็น หนีบผมไม่เป็น เป็นคนขี้เกียจชีวิตเร่งรีบอะไรเงี้ย บอกเลยว่าซื้อตัวนี้ตัวเดียวจบจริงๆ ตัวเดียวจบจริงๆ ประหยัดเวลามาก ไม่ต้องรอผมแห้งสนิทก็หนีบได้ แล้วไม่ต้องแบบนั่งแบ่งผมเป็นช่อๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาหนีบหนีบย้ำๆ ก็คือแบบเนี้ยไปเหมือนฟางได้เลย นี่เสร็จแล้วนะคะ และด้วยความที่ตัวเครื่องของเขามีความแบบว่ามนๆแบบนี้ก็คือเราสามารถทำให้ปลายงุ้มได้ หรือว่าอยากจะม้วนผมก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวฟางจะทำแบบปลายงุ้มให้ดูนะ เทคนิคของฟางก็คือเอาผมออกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ถอยหลังก่อน อย่างนี้ แล้วก็หนีบ เสร็จแล้วตรงปลายเนี่ยก็งุ้มเข้ามาข้างในนิดนึง เทคนิคนี้จะทำให้ผมของเราอ่ะดูหนาขึ้น ดูไม่ตรงทื่อเกินไปนะคะ ใครที่แบบผมบางอะไรอย่างนี้ หรือว่าใครที่ซอยสไลด์ layer มานะคะ แนะนำให้เซตผมแบบนี้เนาะ คนที่สไลด์ layer มาอะไรเงี้ย ถ้าเราเซตผมแบบเนี้ย มันจะดีกว่าการที่เราหนีบตรงแบบทื่อๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เราสไลด์มา ผมมันจะมีความเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ถ้าหนีบตรงไปเลยอ่ะ มันจะดูแบบเป็นตอนๆนะนึกออกไหม เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็คืออาจจะไม่เป๊ะมากนะ เพราะว่าฟางอะชอบแบบนี้นะคะ มากกว่าให้มันแบบตรงๆทื่อๆ ถ้าใครแบบเอออยากให้มันตรงเยอะๆแบบนั้นก็ไปแบบว่าค่อยๆทำได้นะคะ อันนี้ก็คือทำให้ดูแบบรีบๆไปไวๆ แล้วก็ทุกๆวันจะทำแบบนี้อยู่แล้ว และนี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องของเขาวิธีการปิดก็แค่กดค้างเอาไว้นะคะ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนว่าเครื่องปิดแค่นั้นเอง เรียบร้อย
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.
ตัวนี้นะคะเขาสามารถล็อกผมให้อยู่ทรงได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย หรือว่าถ้าจะพูดง่ายๆ หรือว่าหลังจากที่ฟางได้ลองใช้มาตลอดหลายๆวันทุกๆวันนะคะ ก็คือจนกว่าผมเราจะเปียกจนกว่าเราจะสระผมนั่นแหละ ผมมันถึงจะเปลี่ยนทรงนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรมันมันก็จะอยู่แบบเนี้ยอยู่ทรงมากๆนะคะ ตรงไหนที่มันแบบเออหยิกง่ายๆอะไรเงี้ยตัวนี้คือเอาอยู่หมดเลย ก็เอาเป็นว่านะคะ ใครสนใจเครื่องหนีบผมบราซิลเครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวฟางจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปก็สามารถกดเข้าไปดูสินค้ากดตรงลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าลงทุนครั้งเดียวซื้อตัวเดียว
เอาละค่ะ ฟางต้องขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้องตัวโน้นมันแบตหมดนะ อันนี้ก็คือต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายก่อนเสียงอาจจะความดังความชัดอาจจะไม่เท่าเดิมนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ฟางก็จะมาแบบหนีบธรรมดาหนีบไวๆให้ดูกันก่อนเป็นการรีวิวคลิปแรกนะคะ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยฟางจะมาม้วนลอนด้วยเครื่องหนีบผมตัวนี้ให้ดูยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าม้วนง่ายมากๆ แล้วก็อยู่ทรงได้ดีจริงๆม้วนออกมาคือสวยเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้คลิปหน้าเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ฟางขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะฟางมีอะไรดีๆอยากจะมาบอกต่ออีกเนี่ยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฟางฝากขอฟางขอ ฝากกด subscribe ให้กันนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ฟางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever.